ครับเมื่อเพื่อนๆมาถึงหน้าเว็บนี้ก็แสดงว่าเพื่อนๆต้องการทำเงินกับเว็บคลิกโฆษณา Trafficmonsoon นะครับผม เว็บใหม่เว็บน้องใหม่ที่จ่ายเงินมากที่สุดนะครับผม วิธีการสมัครก็ให้เพื่อนๆดูวิดีโอนี้นะครับ ขั้นตอน และวิธีการต่างๆทำตามวิดีโอเลยนะครับผม ก็ให้คลิกที่แบนเนอร์นะครับผมเพื่อที่สมัครสมาชิกก็คลิกเลยนะครับผมหรือว่าใครที่เจองานนี้ใน YouTube ก็ให้เพื่อนๆคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอครับผมแล้วก็ดูตามวิดีโอได้เลย ขั้นตอนการสมัครง่ายมากครับผมไม่กี่ขั้นตอนก็สามารถสมัครเรียบร้อยแล้วก็ทำเงินได้เลยนะครับผม ตรงนี้สามารถทำได้ทั้งเด็ก นักเรียนนักศึกษาก็สามารถทำได้ฮิตกันมากๆครับผมแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่บ้านก็สามารถทำได้ครับผมตรงนี้ก็คลิกที่ป้ายแบนเนอร์ได้เลยนะครับผมเพื่อสมัครสมาชิก อันดับแรกเลยนะครับผมก็ให้เพื่อนๆคลิกที่ปุ่ม Sign Up นะครับผม คลิกเลยนะครับปุ่ม Sign Up เมื่อคลิกแล้วก็จะมาที่หน้า กรอกข้อมูลส่วนตัวครับผม กรอกข้อมูลส่วนตัวเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมกรอกชื่อจริงนะครับ first name นะครับผมแล้วก็ last name ภาษาอังกฤษชื่อสกุลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนๆนะครับผมกรอกข้อมูลตามความจริงนะครับผม เพื่อที่จะไม่มีปัญหาในเวลา รับเงินนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็กรอกอีเมลที่ดีที่สุดของเพื่อนๆครับผม ถ้าเพื่อนๆไม่มี Gmail ก็สมัครนะครับผมแนะนำเป็นของ Gmail Hotmail Yahoo แบบนี้ใช้ไม่ได้ครับผมใช้ได้เฉพาะ Gmail เท่านั้นนะครับผม ส่วนในนี้ก็คือ Account Information ครับผมก็ให้เพื่อนๆกรอก Username ตั้ง Username ของเพื่อนๆแล้วก็ตั้งรหัสพินรหัสในการถอนเงินนะครับตัวนี้จดไว้ด้วยจำไว้ดีๆเดี๋ยวถอนเงินไม่ได้นะครับผม ตั้งรหัสผ่านตรงนี้สำคัญมากครับผม แล้วก็ตั้ง password ของเพื่อนๆได้เลยครับผม ตั้งให้ยาวหน่อยนะครับผม เพื่อความปลอดภัยนะครับในชีวิตและทรัพย์สินนะครับผม ให้ได้ทำงานได้ราบรื่นนะครับผม ตอนนี้ก็กรอก ข้อมูลการรับเงินครับผมตัวนี้ของผมใช้ PayPal นะครับ ก็กรอกอีเมล PayPal ของเพื่อนๆใช้สำหรับการรับเงิน เมื่อเสร็จแล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกที่ตรงนี้แล้วก็กรอกแคปชั่นตามรูปภาพได้เลยนะครับ เท่านี้ก็สมัครง่ายดายนะครับก็กด proceed ได้เลยครับผม ทางเว็บไซต์ Trafficmonsoon ก็จะส่งข้อมูลไปที่อีเมลของเราก็ให้เราไปเช็คที่อีเมลครับผม ตอนนี้ของผมสมัครไว้แล้ว แล้วเราก็เข้าไปเช็คที่กล่องขาเข้าครับผม แล้วกดลิงก์ยืนยันนะครับ คลิกเลยครับผม ครับก็ให้เพื่อนๆยืนยัน password ของเพื่อนๆนะครับ ยืนยัน username แล้วก็กดปุ่ม active ก็เสร็จสิ้นครับ เท่านี้ก็เป็นการสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาตรงนี้ก็ back to dashboard ได้เลยครับผม แล้วก็เข้าไปในหน้าระบบของ Trafficmonsoon ได้เลยนะครับผม อันดับแรกก็ให้เพื่อนๆเข้ามาตั้งโปรไฟล์ก่อนนะครับ edit โปรไฟล์ของเพื่อนๆก่อน ตอนนี้ยืมโปรไฟล์ของน้องคนหนึ่งมาครับผม น้องสาวคนหนึ่งมา ก็ตั้งชื่อตรวจสอบชื่อนะครับ ตรวจสอบอีเมลถูกต้องหรือเปล่านะครับผม แล้วก็อัปเดตรูปภาพ เพิ่มรูปภาพของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อที่อยู่จังหวัดนะครับผม อำเภอแล้วก็ประเทศ แล้วก็รหัสไปรษณีย์เบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้สำคัญครับผม ก็ยืนยันรหัสพินก็คือรหัสการถอนเงินนะครับผม ก็กดปุ่มอัปเดต เท่านี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในการตั้งค่าโปรไฟล์นะครับผมครับผมเมื่อเพื่อนๆสมัครสมาชิกแล้วก็ตั้งค่าโปรไฟล์ของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้เราก็มาดูวิธีการคลิกทำเงินกับเว็บ Trafficmonsoon กันได้เลยครับ ซึ่งทำได้ง่ายๆครับผม ใครก็ทำได้ครับผม คลิกตัวนี้ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงนะครับผม ตัวนี้ครับผม สังเกตปุ่มเคลมนะครับผม ตัวนี้ก็คือป้ายโฆษณาทั้งหมดต่อวันนะครับผม ซึ่งป้ายโฆษณานี้จะมายังไง ก็คือเราต้องคลิกที่ปุ่มสีแดงๆด้านบนสุดนะครับผม Start Surfing ตรงนี้ ถึงจะมีปุ่มเคลมมาให้เราคลิกทำเงิน ถ้าเราไม่คลิกปุ่มสีแดงๆด้านบนมันก็จะไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือเริ่มคลิกทำเงินได้เลยครับผม สังเกตด้วยนะครับ แต่ละป้ายก็จะราคาไม่เท่ากันครับผม ตอนนี้รอประมาณ 30 วินาทีนะครับผม รอโหลดแล้วก็ดูโฆษณาไปด้วยนะครับผม ใครที่มีงานเสริมอย่างอื่น หรือหารายได้เสริมอย่างอื่นทำก็ทำไปด้วยแล้วก็คลิกไปด้วยนะครับ ไม่จะได้ไม่เสียเวลาครับผม ตอนนี้ก็รอโหลดแป๊บหนึ่งครับผม เมื่อโหลดเสร็จตัวนี้นะครับผม มันจะมีอะไร มันจะมีให้เรากรอก captcha ตัวนี้ครับ ก็กรอกตัวเลขตามนี้เลยนะครับผม แล้วกดตัวนี้ครับ เครดิตคลิกครับผม อันนี้ สักครู่นะครับ ตัวนี้มันไม่ผ่านเหมือนตัวเลขมันจะไม่ให้เรากรอกนะครับผม ก็ลองกันอีกครั้งหนึ่งครับผมก็คลิกที่ป้ายเคลมอีกเหมือนเดิมนะครับผมก็รออีก 30 วินาทีครับผม งานนี้นักเรียนนักศึกษาแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่บ้านก็คลิกได้ครับผมวันละไม่ถึง 10 นาทีนะครับผมก็คลิกเสร็จแล้วนะครับผม เว็บนี้จ่ายตังเร็วนะครับผมก็คือคลิกรับเงินขั้นต่ำอยู่ที่ 2 เหรียญนะครับ อันนี้กรอกตามภาพเลยนะครับผม 4900 นะครับแล้วก็กดปุ่มสีนี้นะครับปุ่มสีแดงตัวนี้คลิก เครดิตนะครับ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วครับ แล้วก็กลับไปที่ Account นะครับ Back to Account กดเลยครับผม แล้วก็มันจะขึ้นเตือนแบบนี้ก็ให้เราออกจากหน้าเลยครับ ครับ แล้วก็มาทำอีกครับผมก็มีป้ายเคลมสังเกตราคานะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 0.01 เหรียญนะครับ แล้วก็ตัวนี้อยู่ที่ 0.001 อันนี้ 0.005 นะครับผมก็คลิกเลย ก็รออีกสักป้ายหนึ่งนะครับผม สำคัญเลยคือป้ายสีแดงนะครับ ถ้าไม่คลิกป้ายสีแดงวันถัดไปก็จะไม่มีป้ายเคลมมาให้เราคลิกทำเงินนะครับผม และก็จะไม่ได้ค่าคลิกไม่ได้เงินจาก downline หรือ ref ของเรานั่นเองนะครับผม ถ้าเรามีสมาชิก100 คน 200 คนอย่างนี้ เราก็จะไม่ได้ค่าคลิกกับ downline จาก ref ของเรานะครับผม แล้วทำยังไงจะมี downline เยอะขนาดนั้นนะครับผมของเราก็มีลิงก์นะครับลิงก์สำหรับในการ ลิงก์สำหรับที่จะส่ง ให้เพื่อนๆสมัครต่ออย่างนี้ครับผม เป็นลิงก์โปรโมทนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ อยู่ใต้ หน้าเว็บมีครับผมนี่เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผม นี่ครับตรงนี้ครับผม ก็เนี่ยตัวนี้ครับ your referral link นะครับผมตัวนี้สามารถ copy ตรงนี้แล้วก็เอาไปโพสต์โปรโมทได้เลยครับผม แล้ววิธีเช็ค downline ก็เช็คตรงนี้นะครับ เมนูด้านซ้ายนะครับผม personal referral นะครับผมคลิกเลยคลิกเข้าไปดูก่อนนะครับ ครับตอนนี้ของผมก็มี downline แล้วประมาณ 5-6 คนนะครับ ก็คือทำแค่วัน 2 วันเองนะครับผม ทำแค่วัน 2 วันเอง แล้วก็ตอนนี้ได้เงินมาแล้ว 1.4 เหรียญนะครับ ได้เยอะมากๆครับเว็บนี้ก็คือตามที่บอกไปนะครับผมเพราะว่า เว็บนี้ให้ค่าคลิกโฆษณาเยอะแล้วก็ สามารถที่จะแนะนำ เพื่อนใหม่มาสมัครได้ครับผม เดี๋ยวคลิกกันอีกสักป้ายหนึ่งนะครับผม วิธีคลิกก็ คลิกที่ป้ายเคลมแล้วก็รอ 30 วินาทีครับผมดูโฆษณาแล้วก็ทำอะไรไปพลางๆก่อนจะได้ไม่เสียเวลานะครับผม เมื่อเราคลิกป้ายเคลมเสร็จเราก็ค่อยไปทำปุ่ม Start Surfing ก็ได้ครับผม ตัวนั้นก็คือปุ่ม Start Surfing ที่อยู่แดงๆอยู่ด้านบนนะครับ ก็คลิกให้มัน วันละ 10 ครั้งนะครับ 10 ป้าย ครับผม ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับ back to account ครับผม โอเค ตัวนี้ก็คือการทำเงินเบื้องต้นนะครับผม ตัวนี้ก็ได้แล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปดูปุ่มนี้กันว่าทำยังไงนะครับผม ตัวนี้สำคัญมากนะครับ ต้องทำทุกวันเลยนะครับ ตัวนี้ทำทุกวันเลย ก็คือตามเวลาเซิร์ฟเวอร์ก็คือ 7 โมงเช้านะครับ ตัวนี้ป้ายเคลมตัวนี้ทำป้ายโฆษณาจะมาให้เราก็คือตอน 7 โมงเช้าแล้วก็ช่วงค่ำๆครับผม แต่ว่าแนะนำให้เพื่อนๆมาคลิกตัวนี้ทุกวันวันละ 10 นะครับ ก็เริ่มต้นกันเลยครับผม 120 วินาที 120 วินาทีนะครับผม
83 million people, 180 countries, a team building system that is a network marketing dream. Welcome to World Team Builder. We have brought together a number of top network marketing leaders, computer programmers, and have created a revolutionary new system
โอเคเสร็จแล้วครับเมื่อ โหลด เสร็จ 20 วินาทีก็จะมีรูปภาพให้เลือกนะ
that will allow you to build your team before you take up the official network marketing opportunity.
ครับ 5 ภาพ เราก็เลือกภาพ ที่มันเหมือนกันนะครับภาพที่มันคู่กันตัว นี้
The network marketing industry has been waiting for the ultimate online free team building system.
เหมือนตัวนี้เราก็ คลิกเลยนะครับ คลิก เลย ครับผม เสร็จแล้วก็กดปุ่ม next site ครับผม next site สีเขียวๆตรงนี้นะครับผม
Joining a network marketing opportunity and then
คลิกเลยครับ เนี่ยสังเกตตัวนี้จะขึ้นมาแล้วนะครับ1 ad นะครับ ก็คือตัวนี้เราต้องทำให้ถึง 10 นะครับ ต้องทำให้ครบ 10 ครั้งนะครับผม โอเค ครั้งนี้คือครั้งที่ 2 นะครับ ครับ ตัวนี้ก็คือเป็นรูปกล่องพยาบาลนะครับ เหมือนกัน ก็คือมี 2 กล่อง ตัวนี้ก็ดูภาพไหนที่มันเหมือนกันนะครับ คลิกเลย คลิกกล่องไหนก็ได้นะครับผม โอเค เสร็จแล้วก็กดปุ่ม next site เหมือนเดิมครับผม สังเกตตรงนี้ครับ you have click to ad แล้วครับ 2 ครับ 2 ad คือ 2 โฆษณาแล้วครับ this session นะครับผม ก็รออีกครับ รออีก 20 วินาทีครับผม ก็ คิดเป็น 20 วินาทีก็ 10 ครั้งก็ 200 วินาที 200 วินาทีก็ประมาณ 2 นาที 3 นาทีนะครับ 3 นาทีนิดๆก็ทำเสร็จแล้วครับผม คลิกที่เนี่ยครับรูปภาพ แล้วกดปุ่ม next site ครับผม เราก็ทำให้ครบ10นะครับให้เพื่อนๆทำให้ครบ10ตัวนี้ก็คือสำคัญมากครับผมจะได้ค่าคลิกจากเล็บของเรานะครับจากสมาชิกใต้สายงานของเราทุกคนเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดูกัน3ครั้งก็พอเนาะเดี๋ยวกลับไปดูหน้า Account กันก่อนนะครับผม กลับไปดูหน้า Account กันก่อน ครับผมตัวนี้ ปุ่มทำเงิน โอเค แล้วก็เมนูอื่นๆนะครับผม ตัวนี้เช็คสายงานเนาะตัวนี้แล้วก็ปุ่มแบนเนอร์นะครับผมตัวนี้สามารถเอาป้ายแบนเนอร์ไปติดตามบล็อกเพื่อนๆคนไหนมีบล็อกเนี่ยครับลิงก์โปรโมทของเราก็เอาไปได้เลยนะครับผม และทีนี้เราก็มาดูตัวอย่างภาพรายได้ของพี่ชายผมกับเพื่อนๆของผมดูนะครับผม ว่า เบิกเงิน ถอนเงินกันยังไงนะครับผมได้เงินจริงๆหรือเปล่าครับผมก็คือตัวนี้ได้เงินจริงนะครับผมเว็บเปิดใหม่มา2ปีอย่างที่บอกครับเป็นเว็บที่มาแรงแล้วก็จ่ายเงินจ่ายค่าคลิกโฆษณาเยอะมากๆครับผมก็คือตัวนี้ ขั้นต่ำเท่า2เหรียญนะครับผมตัวนี้ เบิกถอนขั้นต่ำ2เหรียญครับผม และตัวนี้ก็ทำไปแค่5วันเองนะครับผมได้ไป 7.23 เหรียญนะครับผม5วันเท่านั้นครับได้7เหรียญนะครับ ก็คลิกเล่นๆอะไรแบบนี้ครับผมได้เยอะเลยนะครับผมถ้าเป็นเว็บปกติ5วันนี่จะได้ไม่ถึง 0.5 ด้วยซ้ำนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็คือภาพรายได้ของพี่ชายของผมนะในเดือนมกรา2015 นี่เองนะครับผม281เหรียญนะครับผมในเดือนมกรา จ่ายเงินเข้าบัญชี PayPal เรียบร้อยแล้วนะครับผม281เหรียญก็คิดเป็นเงินไทยก็ ประมาณ 7-8 พันนะครับผม ครับในเดือนกุมภาพี่ชายผมก็ทำได้อีกครับ 1,000 เหรียญนะครับผมวันที่4ก็มาอีกครับผม 1,000 เหรียญนี่ก็ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับผมสุดยอดมากๆเลยครับผมตอนนี้ แล้วก็ในเดือนมีนาคมวันที่ 12 นะครับผมตอนนี้784เหรียญนะครับผม ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ 20,000 กว่าบาทเกือบ 25,000 ครับผม ก็คือตัวนี้อย่างที่บอกมันทำง่ายนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเอาลิงก์ไปโปรโมท อย่าง ประมาณ 50-60 คนมีสมาชิก 50-60 คนอย่างเงี้ยเราก็ได้ หลายบาทแล้วครับผมตอนนี้อย่างที่พี่ผมเล่าให้ฟังผมก็พยายามหาให้ได้ 50 ถึง 100 คนให้เร็วที่สุดนะครับผม แล้วค่าคลิกเนี่ยมันจะมาแบบเร็วมากครับผม ครับผมตัวนี้ก็ เดือนเมษาที่ผ่านมานะครับผม ของเพื่อนๆเรานะครับ 1,035.13 เหรียญนะครับจ่ายเงินเข้าบัญชี PayPal Account เป็นบัญชี PayPal เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับผมเป็นเงินไทยก็ 30,000 กว่าบาทเหมือนกันเลยนะครับ สุดยอดมากๆครับผม ก็ถ้าเห็นโอกาสในการสร้างรายได้หรือคนที่ชอบคลิกเว็บอยู่แล้วนะครับคลิกโฆษณาอยู่แล้วตัวนี้เป็นโอกาสอันดีมากๆครับผมผมนี่ชอบมากๆแล้วก็ทำมา ได้ 3-4 เว็บแล้วครับผม เราก็คลิกไปเรื่อยๆมันก็ทำให้เรามีรายได้ตรงนี้เยอะขึ้นมานะครับผม แล้วก็สามารถเอาเงินไปต่อยอดทำธุรกิจออนไลน์อื่นๆได้นะครับผมสุดท้ายนี้ครับในการสมัครแล้วก็ทำเงินเว็บ Trafficmonsoon แล้วครับ ก็คือ ก็ให้เพื่อนๆตัดสินใจเองนะครับผมว่ามันเป็นความจริงแท้แน่นอนแค่ไหนนะครับผมก็ลอง test ทดสอบกันดูได้เลยนะครับผม ก็ถ้าชอบ ก็กดถูกใจกดแชร์วิดีโอนะครับผมแล้วก็อย่าลืม Subscribe ให้กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้มีกำลังใจทำคลิป VDD VV ไม่ใช่ VDD สิทำคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับผมถ้าเว็บไหนจ่ายจริงได้เงินจริงถ้ามันดีผมก็จะรีบทำคลิปให้เพื่อนๆเลยครับผมอย่าลืมครับ อย่าลืมนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ละกันสวัสดีครับ